สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราในคลิปนี้นะคะ คลิปของเราคลิปนี้เราจะมาพูดถึงไฟฟ้าที่เราใช้ในการเกษตรสำหรับสวนเราค่ะ ที่เราใช้นะคะ เราใช้ไปกี่หน่วย ใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าไฟทั้งหมดแต่ละเดือนนี่คือเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม สำหรับเดือนแรกของเราเนี่ยคือ เดือน 11 พฤศจิกายนนะคะ เดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ เรามั่นใจว่าเรายังไม่ได้ใช้ไฟเลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับตัวเราเองเรายังไม่ได้ใช้ไฟเลยนะคะ เพราะว่า ปั๊มน้ำของเรายังไม่ติดนะคะ แต่ใบค่าไฟของเรามาคือ ครั้งหลัง 2 หน่วย ครั้งก่อน 2 หน่วย แต่จำนวนการใช้คือ 0มันน่าจะเป็นที่ระบบเขาตั้งมาแบบนี้นะคะ ค่าไฟที่เราเสียเดือนพฤศจิกาก็ประมาณ8บาท76 สตางค์นะคะคุณผู้ชม แต่เรายังไม่ได้ใช้ไฟฟ้าสักหน่วยเลยนะคะคุณผู้ชม มาดูเดือนถัดไปดีกว่า ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะ เลขครั้งหลังก็ 9 หน่วย เลขครั้งก่อนคือ 2 หน่วย จำนวนการใช้คือ 7 นะคะ ประวัติการใช้ไฟฟ้า 0 หน่วย แล้วก็จำนวนเงินที่ต้องจ่ายค่าไฟฟ้า 25 บาทจุด21 สตางค์นะคะ เดือนต่อมาคือเดือนมกราคม 2565 นะคะ เป็นเดือนที่ 3 ของการขอไฟฟ้ามาใช้ เลขครั้งหลังก็ 16 หน่วย เลขครั้งก่อน 9 หน่วย จำนวนที่ใช้ไป 7 หน่วยนะคะคุณผู้ชม เริ่มเห็นอะไรแปลกๆแล้วนะ สำหรับที่ต้องชำระก็ 0.00 นะคะคุณผู้ชม แต่ถ้า จะจ่ายจริงๆเนี่ยจะเป็น 24 บาทจุด73 มาดูว่าเพราะอะไรมันเข้าเงื่อนไข การใช้ไฟฟ้าฟรีค่ะคุณผู้ชม เดือนนี้ของเราก็เลยใช้ไฟฟรีไปเลย เพราะ 50 หน่วยแรกฟรี แต่เราใช้ไปแค่ 7 หน่วยนะคะคุณผู้ชม สรุปนะคะ เดือนแรกเนี่ยเราจ่ายไป 8.76 สตางค์นะคะ เดือนที่ 2 นี่คือเราจ่าย 25.21 สตางค์ค่ะ เดือนที่ 3 นี่คือเราไม่ได้จ่ายสักบาทนะคะคุณผู้ชม โดยรวมแล้วคือการใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ย เราใช้เฉพาะสูบน้ำขึ้นมาลดน้ำ ต้นไม้ต้นผักของเรานะคะ เวลาที่เราใช้ไฟโดยเฉลี่ยในแต่ละวันเราใช้ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงได้นะคะคุณผู้ชมไม่เกินนี้เลยค่ะ นอกนั้นก็คือไม่ได้ใช้เลยนะคะ ไฟฟ้า ของเราก็เลยได้ใช้น้อยนะคะคุณผู้ชม หน่วยในการใช้ก็คือ โดยเฉลี่ยนี่คือ 7 หน่วยนะคะ มันก็เลยถูกมาก มันก็จะแพงตั้งแต่ช่วงที่นำไฟเข้ามานะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้ไฟเยอะไฟน้อยนะคะคุณผู้ชม แต่สำหรับบ้านเฮาเก๋าเกษตรเนี่ยคือ ใช้แค่นี้แหละค่ะ หากทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะคุณผู้ชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย